คริสต์มาสแล้วปีใหม่แล้วบ้านเรามันเงาเงาเนาะแหม อยากจะมีเด็กๆมาวิ่งใช่ค่ะบอกว่าเขาก็แอบแอบน้อยใจแบบเมื่อไหร่จะมีก็ไม่รู้เนี่ยพ่อก็อายุเยอะขึ้นไปทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ที่จริงเริ่มกลับมาช่วงปีใหม่นะคะก็มีโอกาสได้ไปร้องเพลงเขาดาวที่สุพรรณบุรีค่ะแต่ว่าหลังจากนี้ก็ดูๆไปก่อน
จับไมค์แล้วตื่นเต้นไหมคะนานๆได้จับ
ตื่นเต้นค่ะทุกครั้งที่ขึ้นเวทีในช่วงนี้คือแบบต้องซ้อมแบบหลายเที่ยวเลยค่ะแล้วก็เอ่อรู้สึกแบบเหมือนเป็นนักร้องใหม่อีกอีกรอบอีกครั้งค่ะ
อืม
อืม
โอมิครอนเริ่มกลับมาแล้วค่ะเป็นไงคะกังวลไหมคะงาน
<laughs> นึกไม่ออกค่ะแต่ว่าเอ่อเหมือนเราก็อยู่กับมันมาสองปีสามปีแล้วนะคะเริ่มที่จะปรับตัวได้แล้วก็ช่วงนี้คือเราก็มีถ่ายละครด้วยมีเอ่อถ่ายรายการแต่ว่าเรื่องร้องเพลงนี่คือแบบอาจจะกลับมาแบบกลับมาหยุดอีกครั้งค่ะ
อย่างเรื่องละครเองเขามีแผนที่จะเบรกกองแล้วหรือยังคะเพราะว่าโอไมครอนกลับมา
อ่ายังยังไม่ได้เบรกนะคะแต่ว่าก็ก็มีแบบว่ามาตรการเนาะของพี่ๆในกองก็คือเราก็ตรวจกันก่อนเข้าฉากทุกๆครั้งค่ะ
กังวลยังไงบ้างคะมันเริ่มมีตัวนู้นตัวนี้กลับมาใหม่มากๆแล้ว
ก็กังวลค่ะเพราะว่าเปาเองเนี่ยต้องไปยังร้องเพลงที่ผ่านมาเอ่อการที่จะเจอแฟนเพลงเนาะแต่ละคนเราก็เริ่มที่จะมีแบบว่ามีมีการระวังตัวเองมากขึ้นตั้งแต่โควิดมาค่ะก็แฟนๆก็เข้าใจแล้วก็เอ่อถึงมีตัวใหม่ๆมาเราก็คงต้องป้องกันตัวเองแบบเนี้ยต่อไปอีกเรื่อยๆค่ะ
ที่บอกระวังตัวระวังตัวไงบ้างกับแฟนคลับเอง
ก็เวลาถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูปก็อาจจะแบบเว้นระยะห่างหรือว่าใส่แมสกันทั้งคู่นะคะ แล้วก็มีแบบว่าเอ่อหน้าเวทีส่วนใหญ่เขาก็จะจัดเวทีให้ให้อยู่ห่างๆกันอยู่แล้วค่ะ
อืมไอ้อย่าง
อ่ะคุณเปาล่าสุดวันเกิดที่ผ่านมาเป็นไงคะเขาดาวปีใหม่เสร็จเขาดาววันเกิดเลย
ค่ะก็ทุกปีก็จะจัดรวบเลยทีเดียวค่ะ ปีนี้ก็สามสิบ
เออก้าวเข้าสู่สามสิบยังแจ๋วแล้วเป็นไงบ้างพออายุแตะเลข
สามสิบยังแจ๋ว <laughs> ค่ะ
เป็นไงเออเลขสามเป็นไงบ้าง
สามมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างไหมคะ
ที่จริงหนูกังวลนะไม่เคยเลขสามมาก่อน <laughs>
ใช่สิ
กังวลยังไงอ่ะ
คือแบบว่าแอบตื่นเต้นค่ะเหมือนเราเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นค่ะแล้วก็อยู่ในวัยวัยแบบว่าวัยคนโตนะวัยวัยทำเอ่อวัยรุ่นตอนตอนกลางอะไรอย่างนี้ก็แอบตื่นเต้นค่ะแต่ว่าพอพอขึ้นเลขสามจริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเราก็เป็นแบบเอ่อสดใสเป็นตัวเราแบบนี้ค่ะ
อืมมีของขวัญอะไรให้ตัวเองไหมปีนี้
ของขวัญเหรอคะไม่ไม่ได้มีอะไรพิเศษให้ตัวเองค่ะแค่ให้แบบให้ห่างไกลจากโควิดก็พอแล้ว
ทางฝั่งคุณผู้ชายเขาให้อะไรไหมคะ
ก็เอิร์ธเหรอคะไม่ได้ให้อะไรเลย
เออ
ใช่ให้ความรักอย่างเดียว
เออ เออ
ใช่ค่ะก็ไม่ได้มีไม่ได้มีอะไรพิเศษเลยในปีนี้ก็ได้ไปอยู่กับพ่อกับแม่ที่สุพรรณค่ะเพราะตั้งแต่โควิดมาเราก็อยู่ห่างกันเวลาเวลาเรามาถ่ายเอ่อละครหรือว่าอยู่ที่กรุงเทพก็จะอยู่กับพี่ชายซะส่วนใหญ่พ่อกับแม่ก็อยู่ safe zone ที่สุพรรณไปค่ะ
ถือเป็นของขวัญ
ถือเป็นของขวัญได้กลับบ้านก็ก่อนกลับก็คือแบบตรวจกันก่อนค่ะ
ได้กลับไปมันมีคลิปมีอะไรแบบน่ารักน่ารักเนอะให้อาหารสัตว์ให้อาหารปลาอะไรแบบนี้
ใช่ ตอนนี้ก็จะเป็นฟาร์มย่อมๆแล้ว <laughs> พ่อก็พ่อก็กลับไปแบบทำการเกษตรแบบเต็มตัวค่ะ แล้วก็เอ่อได้ได้กลับไปก็คือเราไปปล่อยปลาเนาะปล่อยปลา แล้วก็แบบเลี้ยงปลาเป็นของตัวเองเลย
เป็นยังไงบ้างได้ไปอยู่ด้วยกัน นานๆหายไปนานก็ได้เจอกัน
คิดถึงค่ะ เพราะว่าหนูไม่ค่อยไม่ค่อยอยากกลับบ้าน เพราะว่ากลัว เพราะว่าเราเราต้องเจอใครหลายๆคนใช่ไหมคะ ถ้าเกิดอยู่ที่สุพรรณก็เอ่อคนน้อยหน่อย เวลาเรากลับไปทีหนึ่งเราก็ต้องไปไปเจอแบบคนเฒ่าคนแก่เนาะเราก็แบบว่าไม่อยากเอาเผื่อเผื่อเรามีเชื้อไม่อยากเอาเชื้อไปแพร่ให้ที่นู่นนะคะ
เขาอย่างเรื่องมีลูกเนี่ยเห็นเราแบบว่าปีหน้าเอาใหม่แบบปีนี้อะอันนี้จริงๆจริงจังเลยไหมปีนี้
ที่จริงก็ plan ไว้ทุกๆปีนะคะแต่ว่าอย่างปีที่แล้วเนี่ยหนูก็หนูก็อยากมีน้องแต่ว่ามีงานเข้ามาเราก็ช่วงนี้เงียบๆเรารับงานก่อนดีกว่าค่ะแล้วก็ปีนี้ก็กะว่าถ้าเกิดถ่ายละครแบบ ท้ายๆเสร็จแล้วอะไรเงี้ยค่อยค่อยวางแผนอีกทีอยากมีแล้ว
ด้วยความ ด้วยเออด้วยความที่เราอายุมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เริ่มปรึกษาคุณหมอบ้างหรือยังคะ
ปรึกษาคุณหมอไหมยังไม่ได้ปรึกษาคุณหมอค่ะที่จริงต้องไปแบบตรวจสุขภาพทุกปีเนาะแต่ว่าช่วงนี้ก็คือแบบยังไม่กล้าเข้าโรงพยาบาลแต่ก็ปรึกษาเพื่อนๆเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยค่ะล่าสุดคือเพื่อนเพิ่งคลอดลูกไปสองคนในกลุ่มอะค่ะ
อ่า
ไม่ได้แนะนำวิธีไหมคะ
เนี่ยเรามีไม่ทันแล้วนะ
เออมี
<laughs> ก็
ท้องไปชนไหมท้องไปชนไหม
เออ
<laughs> ก็มีบ้างค่ะล่าสุดเพื่อนบอกว่าเพื่อนที่เพิ่งคลอดบอกว่าเนี่ยโบราณบอกว่าให้เอาผ้าอ้อมเนี่ยรักกลับบ้านนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะแล้วก็เอาเอาเอาของเพื่อนลูกเพื่อนกลับไปแล้ว
เอาไหมคะ
ลืมค่ะ
เอา
<laughs> ไปหามาแล้วแต่ลืมอะไรอย่างเงี้ย
แต่เหมือนแบบ
เออ
อืม
ผู้ใหญ่ก็ให้เราบำรุงหนักทั้งยาจีนทั้งอะไรอย่างเงี้ยบำรุงอยู่เรื่อย
ค่ะ ใช่ บำรุงอยู่เรื่อยๆค่ะแต่ว่าช่วงที่ผ่านมาคือเราก็คิดว่าเอ้ยช่วงนี้เราทำงานอาจจะไม่ค่อยได้บำรุงเท่าช่วงที่ตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็กะว่าเอ่อหลังจากที่เราถ่ายละครซาซาแล้วเนี่ยเราก็จะตั้งใจบำรุงอีกครั้งแล้วช่วงนี้หนูก็แบบออกกำลังกายหนักด้วยค่ะ
แต่
เออต้องเบางานลงไหม
อืมเดี๋ยวนี้เนาะเดี๋ยวนี้ใครที่มีลูกก็ทำงานได้ตลอดเลยนะคะก็อาจจะต้องแบบดูงานให้พี่ๆช่วยดูว่ารับอะไรได้บ้างเนี่ยค่ะ
คือปีนี้ deadline แล้วใช่ไหม deadline แล้วเนาะ
<laughs> ก็หวังว่าแต่ว่าเพื่อนบอกว่ามันแบบไม่ได้มากันง่ายๆให้แบบ ลองไปเรื่อยๆก่อน
เพื่อนแนะนำเคล็ดลับไหมคะหลายคนแนะนำ
<laughs> แต่ละคนก็เคล็ดลับไม่เหมือนกันเลยค่ะ
มูบ้างไหมมูบ้างไหม
มูอะคะ
เออ
ก็ มีมีผู้ใหญ่บอกให้ไปมูแบบว่าท่านนั้นท่านนี้อะไรเงี้ยแต่เราก็ยังไม่สะดวกไปค่ะ แต่ว่าก็มีแบบออกกำลังกายที่สำคัญเลยก็คือแบบออกกำลังกาย เพราะว่าอย่างคุณอาที่อายุเยอะแล้วเขาเพิ่งมีลูกเนี่ยเขาบอกว่าการออกกำลังกายอะทำให้เขาแบบมีลูกติดแบบไวมาก
แข็งแรง
แข็งแรงใช่ค่ะ ล่าสุดคริสต์มาสก็กดดันอีกรอบ
เขาว่าไง
เขาว่าไงบ้าง
<laughs> กดดันทุกเทศกาล
เขาว่าไงบ้าง
<laughs> ก็พ่อกิ๊กบอกว่าเนี่ยคริสต์มาสแล้วปีใหม่แล้วบ้านเรามันเงาเงาเนาะแหมอยากจะมีเด็กๆมาวิ่งใช่ค่ะบอกว่าเขาก็แอบแอบน้อยใจแบบเมื่อไหร่จะมีก็ไม่รู้เนี่ยพ่อก็อายุเยอะขึ้นไปทุกวันอะไรเงี้ยค่ะ
เราบอกว่าไงคะ
แล้วก็เดี๋ยวให้ถ่ายละครจบก่อน <laughs> ค่ะก็เดี๋ยวกะว่าแผนไว้ปีนี้ค่ะตั้งใจค่ะ
สู้ๆค่ะ
ค่ะสาธุ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ